กันเลยแบบสนิทกันเลย
ถูกต้อง อันนี้อันนี้คือความรู้จริง ๆนะครับ
เขินเขินตายครับ
จริงๆเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนสักวัน
ใช่
เราต้องลึงกันก่อนใช่ไหม
เราแบบ
แมน
เราหลักสูตรเร่งด่วนเนี่ยครับมีบ่ครับ
มีกับมาปรับกันเล่นเล่นกันเลยแบบนี้เลยเล่นกันเลย
เรียนมันเดียว
คุยกันเลย อันนี้ถูกต้อง
คันเร่งด้วยนี่ก็ต้องเป็นกลุ่ม มันยังจะแบบ เออ
แต่บางคนเห็นเห็นผมเล่นแล้วกันอันนั้นคือ ผมเคยเล่นกับน้องแรมแต่ก่อนเคยมีดราม่ากันครั้งหนึ่งเล่นกับน้องแรม แบบนี้แหละเล่นยับเราต้องตัวเล่นเล่นต้อง
วันนี้น้องเขากับขั้นเลย
คันเลยจนถึงทุกวันนี้ยัง
ก็ยังต้องซื้อยาส่งไปให้คือเก่า
ขั้นนี่ขั้นยังครับ
สองข้าง
เราต้องทำความคุ้นเคย
สำคัญนะครับ
อ่าศิลปินแต่ละคนเราจะได้ใกล้ชิดแล้วก็อาจจะคุยกัน
สำคัญครับ อันนี้สำคัญมาก
อันนี้ไม่ใช่พูดเล่นเล่นนะ
อันนี้ครับ
อันนี้เรื่องจริงนะ
แม่นครับนางเอกผมพร้อมแล้วเลยครับพร้อมทำความคุ้นเคยพร้อมทำความลึงแล้วครับพร้อมลึงแล้ว
แม่นค่ะ
เดี๋ยวรอเพิ่นแสดงตัวตนเพิ่นออกมาก่อนครับ
อันนี้แหละครับ ตัวตนเลย
อันนี้ละ
เป็นบ้าแบบเนี้ย
อันนี้ แมนครับ เป็นแบบนี้เลย มีเวอร์ชันหนักกว่านี้นะครับ
งั้นก็ MV เรา
โอ้ก็ไผ่ดิ
งั้น MV ก็ เป็นคนเป็นที่บ้านในบ้านโรคโรคซึมเศร้า
ผู้ใดเขาหรือเรา
พวกเราเนี่ยแหละ
เพราะ
โอเค
อันนี้โออิชิเหรอครับทำไมได้กินคนเดียว
อเมซอนซื้อจากอเมซอน
โอ้เอ๊ะทำไมน้ำมันขุ่นจังเลยครับ
ไม่ขุ่นนะ เป็นเม็ดกาแฟ มึงก็ถามจังเลย หนึ่งเอ้ย
เขากองมาแล้ว
เขาสิมารวบกูแล้ว เป็นอเมซอนอร่อยมาก
อเมซอนอร่อยมากครับ
ซื้ออเมซอนครับ
ขาดไม่ได้อเมซอนนี่ขาดไม่ได้บอกครับ
ร้านไหนครับเราไปตกตะกอนเยอะจังครับผมเพราะว่า
มันเป็นเม็ดกาแฟที่ยังไม่
โอ้
ผนึก
ปั่นไม่ไม่ละเอียด
เอา
เล่นเอาสีไหน
ก็สิอยากซีจูบไปแล้ว ซีนหอมแก้มไปแล้ว
จบจบ
เอาเรามุมกล่องเบิ่งดูเอาเรามุม
จน เขาก็ต้องเลือก โอ้โหยอ่ะ ทางไหนครับ
อันนี้
แหมมันหลุดนะไอ้นี่เห็นไหมเกือบแล้ว ไม่ตั้งใจแต่มันไม่หลุดลงไงมันแล้วตุลุงเตะ ลืมมันไม่ทันขอโทษขอโทษปั๊บครับซื้อรอนันมาประมาณสักสี่ทุ่มมานะแนมกล้องได้ป่ะนี่
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
แนมกล้องได้ป่ะนี่คนท้าได้ป่ะนี่ตลาด
โอ้ได้การได้การ
มีใส่เก่าบ่เศร้าเนาะ
ได้การอาชีพ
เอา
นี่ครับบรรยากาศถ่ายทำ MV นะครับ
อันนี้นะคะ
โอ้เยี่ยมเลย
ออกมาจากโค้กหน่อยได้ไหมครับพอพอดีสปอนเซอร์เข้าผุนมันติดโค้ก
บรรยากาศ
ไม่เป็นไรครับเบอร์เบอร์ข้างหลังเบอร์ครับ
โทษนะพี่
ครับ
อ่ะพร้อมหรือยังครับ
อ่ะมาครับ
โอเคครับนักแสดงพร้อมนะครับ
ไปค่ะ พร้อมค่ะ
ห้าสี่สาม action ครับ
จะเอาอะไรนะบอกเฮียเลยนะรู้ไหม
เอาอันนี้ค่ะหนูอยากได้อันนี้ค่ะ
เออคือ
เนี่ยอันนี้ด้วยนะคะ
โอ้เยี่ยมเลย
หอบเอาเลยฮะหอบเอาเลยนางเอกเลย
นี่อันนี้ด้วยค่ะ
อ่ากระหายหิวกระหายหิว
อยากได้อันนี้อันนี้ด้วยค่ะ
อ่า หายหิวครับ
อันนี้ด้วยค่ะ
เออไง
ด้วยค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ
หยิกแก้มเฮียเนี่ยหยิกแก้มเฮียเนี่ย
อันนี้ด้วยค่ะ
หยิกแก้มเฮียนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เออ มองหน้าเฮียเนี่ยครับ อย่าหลุดกล้องอย่าหลุดกล้องมุก
เออ
โฟกัสที่โฟกัสที่เฮีย
กล้องกล้องนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องมองกล้อง
ค่ะ
โอเคครับ พอแล้วครับ